โอเคครับ วันนี้สไปซ์จะมารีวิวอะไรครับ
ไข่ไดโนเสาร์รถ
ครับแกะดูสิลูก
แกะไม่ได้
โชคดีมาแกะให้น้องหน่อยเร็ว นี่นะครับ อันนี้พี่เขานะคะ ชื่อโชคดีนะ ChokdeeTV Online นะคะ เขาจะมารีวิวรถไข่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์รถเหรอลูกไหน มันมีอะไรบ้าง ว้าว มีรถนะครับ มีอะไรบ้างลูก ฮะเขามีอะไรบ้าง
มีหนู มีหนู
มีหนมแล้วก็อะไรอีก
ล้อ
รถวิ่งได้ไหมเนี่ย
ได้
ไหนลองทดลองดูสิ นี่นะคะ เอาวิ่งได้ด้วยเนาะ ไหนไหนให้มันวิ่งเร็วๆดิ ไหนไหนปล่อยให้มันวิ่งสิ
มันไม่เร็ว
มันไม่เร็วอ่ะไหนไหนปล่อยดูสิ อู้ไม่เร็วเลยตกเลยครับ
เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่ โชคดีเก็บรถให้หน่อย เก็บรถให้หน่อย รถตรงนี้คุณพ่อเก็บรถให้หน่อย
ลงดีจ้ะ แวะลง แวะลง
เดี๋ ยวให้พ่อเอารถมาให้ นี่ครับวิ่งเร็วมากเลยนะคะลองเปิดลองปล่อยดูสิลูก ปล่อยไหม ปล่อยจิ้วไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้
อะไร
โอ้ เกือบตกอีกแล้วเอาไหม
ลง
ลงไปไหน เอาปล่อยอีกรอบหนึ่งปล่อยอีกรอบหนึ่ง ปล่อยมาหาแม่นี่